ถ้าพูดถึงนิทานเรื่องสังทอง ภาพของอะไรลอยขึ้นมาในหัวเป็นอันดับแรกครับสำหรับหลายๆ คนแล้วก็น่าจะเป็นภาพของเจ้าเงาะป่าใช่ไหมล่ะครับ ตัวละครที่ดูแปลกๆ คนนี้แหละ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นภาพจำที่แข็งแกร่งขนาดนี้ วันนี้เราจะมาไขความลับที่ซ่อนอยู่ภายใต้รูปกายนั้นกันครับ ใช่เลยครับ ภาพนี้เลยเจ้าเงาะ ผมหยิกหยิกยุ่งยุ่งตัวดำๆนี่แหละครับ คือภาพจำที่แบบว่าแข็งแรงที่สุดของนิทานเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ แต่ว่านะ เคยเอะใจกันไหมครับว่า ภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูแปลกประหลาดขนาดนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วข้างในน่ะเป็นใครกันแน่ อืมคำถามที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นแล้วก็เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันเลยไม่ใช่แค่นิทานที่เราฟังกันก่อนนอนนะครับ แต่มันคือบทเรียนที่สำคัญมากๆ ที่สอนให้เราต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่ตาเห็น แล้วก็พยายามมองให้ลึกลงไปถึงคุณค่าที่แท้จริงที่มันซ่อนอยู่ข้างในนั่นเองครับ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงต้องปลอมตัวด้วยนะ เราต้องย้อนกลับไปดูชีวิตในวัยเด็กของเขากันก่อนเลยครับ ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยว่าโหไม่ได้สวยหรูเหมือนเจ้าชายในนิทานเรื่องอื่น ๆ เลย คือชีวิตวัยเด็กของสังขังทองเนี่ย โห น่าสงสารมากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เพราะมารดาเนี่ยคลอดลูกออกมาเป็นหอยสัง แค่นี้ก็แปลกแล้วใช่ไหมครับ แน่นอนว่าในวังก็กลายเป็นเรื่องใหญ่โตเลย สุดท้ายครับ ทั้งแม่และลูกก็เลยถูกไล่ออกจากวัง ต้องไปใช้ชีวิตแบบลำบากยากเข็ญอยู่ในป่า พูดง่ายๆก็คือ เขาถูกสังคมตัดสิน ถูกผลักไสตั้งแต่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลกเลยด้วยซ้ำไป พอเติบโตขึ้นมาเนี่ยด้วยประสบการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมา มันก็หล่อหลอมให้เขาตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากครับ นั่นก็คือการสร้างบททดสอบขึ้นมาเพื่อพิสูจน์คุณค่าของคน ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองนะ แต่เพื่อทดสอบคนทั้งโลกเลย และนี่แหละครับ คือจุดที่ผมว่ามันน่าสนใจที่สุดเลยนะ คือสังทองเนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจเลยว่าตัวจริงของเขาน่ะรูปงามมาก กลายเป็นสีทองอารามเลย แต่แทนที่จะอวดโฉมให้ใครๆเห็น เขากลับเลือกทำในสิ่งตรงกันข้ามเลยครับ นั่นก็คือการซ่อนตัวตนที่แท้จริงของตัวเองเอาไว้ ลองดูความแตกต่างนี่สิครับ โอ้โห มันคนละขั้วกันเลยนะ ด้านซ้ายคือเจ้าเงาะร่างปลอมที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวมาก ส่วนด้านขวานี่คือสังทองครับ ร่างจริงที่เป็นเจ้าชายรูปงาม คำถามก็เลยผุดขึ้นมาในหัวเลยว่า แล้วทำไมล่ะ ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็นแบบด้านซ้าย นั่นสิครับ ทำไมกันนะ เป็นถึงเจ้าชายรูปงามแท้ๆ ทำไมถึงอยากปลอมตัวเป็นคนที่ใครๆก็พากันรังเกียจ ฮึมมันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านั้นแน่ๆครับ และคำตอบก็คือ เขาต้องการตามหา รักแท้ครับ แต่ไม่ใช่รักแท้ที่มองกันแค่หน้าตานะครับ แต่เป็นความรักจากใครสักคนที่สามารถมองทะลุเปลือกนอกที่ดูอับลักษณ์ของเขาเนี่ย เข้าไปเห็นคุณค่าที่แท้จริงข้างในได้ โห เป็นการทดสอบใจคนที่ฉลาดแล้วก็ลึกซึ้งมากๆเลย เอาละครับ และแล้วก็มาถึงฉากไคลแม็กซ์ที่หลายคนรอคอย ฉากเลือกคู่ นี่คือบทพิสูจน์สุดท้ายเลยครับ ว่าแผนการทั้งหมดของเจ้าชายสังทองเนี่ย มันจะสำเร็จหรือเปล่า ลองนึกถึงบรรยากาศในพิธีเลือกคู่นะครับ คงจะตึงเครียดน่าดูเลย เหล่าเจ้าหญิงกำลังเลือกคู่ครองกันอยู่ แต่แล้วสังทองก็เดินเข้ามาในร่างเจ้าเงาะ แน่นอนว่าเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกคนร้องยี้ เจ้าหญิงองค์อื่นๆ นี่คือแบบพากันเบื่อหน้าหนีเลย ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้แม้แต่นิดเดียว แต่ว่านะครับ ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยความรังเกียจเป็นร้อยเป็นพันคู่นั้นน่ะ มันกลับมีสายตาอยู่คู่เดียวที่แตกต่างออกไป สายตาของรจนาครับ เธอไม่ได้มองเจ้าเงาะเหมือนกับที่คนอื่นๆเขามองกัน มันเหมือนกับว่าเธอมีดวงตาพิเศษยังไงอย่างนั้นเลยครับ คือรจนามองทะลุรูปเงาะที่ดูอับลักษณ์ภายนอกนั่นไปได้ แล้วก็เห็นตัวตนที่แท้จริง ร่างสีทองของเจ้าชายสังทองที่ซ่อนอยู่ข้างในนั่นเอง การตัดสินใจเลือกเจ้าเงาะของรจนาในวันนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่ทำให้เธอได้พบกับรักแท้เท่านั้น แต่มันยังเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่า เธอคือคนที่ไม่ตัดสินใครจากเปลือกนอกจริง ๆ และนี่แหละครับ คือผู้ชนะที่แท้จริงในบททดสอบของสังทอง ทีนี้เรื่องราวทั้งหมดนี้มันสอนอะไรเราบ้างล่ะครับ เราลองมาดูข้อคิดสำคัญสำคัญที่ซ่อนอยู่ในนิทานเรื่องนี้กันดีกว่า และนี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย อย่ามองผู้อื่นหรือตัดสินผู้อื่นแต่เพียงภายนอก จงไตร่ตรองด้วยเหตุผล มันอาจจะดูเป็นประโยคสั้นๆ เรียบง่าย ๆ นะครับ แต่ว่ามันทรงพลังมากๆ แล้วก็ยังคงเป็นจริงเสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม คือการเดินทางของสังทองทั้งหมดตั้งแต่เกิดมาในหอยสัง จนกระทั่งได้พบรักแท้เนี่ย มันคือการเดินทางที่พิสูจน์ให้เราเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าเลยครับว่า คุณค่าที่แท้จริงของคนเราเนี่ยนะ มันซ่อนอยู่ลึกกว่าสิ่งที่ตาเห็นเสมอจริง ๆ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับ ว่าในชีวิตจริงของเราทุกวันนี้เนี่ย มันมีเจ้าชายในหอยสังสักกี่คนแล้ว ที่เราอาจจะเผลอมองข้ามไป เพียงเพราะว่าเราตัดสินพวกเขาจากเปลือกนอกเร็วเกินไป เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะ